สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีแม่ๆพ่อๆทุกท่านเลยนะคะ อันนี้นะคะแบงก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะแบงก็ว่าอยู่ทำไมก๊อฟไม่ยอมเข้าไปนอนนะคะ แบงก็กำลังจะเข้าไปนอนเพิ่งแปรงฟันเสร็จนะคะ ว่าจะเข้าไปนอนกันนะคะ เราไปเห็นเพิ่นเห็ดหยังบุอยู่ในครัวเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นเห็ดหยังนะคะ โอ้ยเห็ดหยัง หือ คือบ่ยอมนอน คือบ่ยอมไปอาบน้ำนอนเฮ็ดหยัง มาไกลไปมื้ออื่น ออเดอร์พี่ๆเยอะมากเลยนะคะ ก๊อฟก็เลยต้อง หมักไก่เพิ่มนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะแบงก์ก็จะ เดี๋ยวเอาไปแจกคนที่โรงงานด้วยเนาะค่ะ เอาไปแจกพวกพ่อบ้านแม่บ้านรปภพวกนี้นะคะด้วยนะคะ เผื่อแบบได้รับออเดอร์จากโรงงานด้วยเนาะเผื่อแบบ มีคนชิมแล้วอร่อยนะคะยังไงก็เดี๋ยว ขอที่แม่ๆจะเอาไปแจกนะคะ เดี๋ยวแบงค์เอาไป <laughs> ช่วยแจกให้ด้วยนะคะ อีกแรงหนึ่ง เพราะว่าเกรงว่าค่ะจะแจกหน้าร้านก็กลัวลูกค้าจะไม่ซื้อไก่เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอแบ่งไปแจกด้วยนะคะ ป้าเธอเขาจะได้นอนจากทุ่ม เดี๋ยวนี้ขายคนเดียวก็ขายเก่งแล้วขายดีแล้ว เขาที่เขาไปทอดนี้ปลาแล้ว เขาว่าเขาที่เขาไปรีดผ้า ยักน้อย เตารีดห่อมาอยู่แล้ววะเนาะ
อาจจะ มี
เอามาอยู่แล้ววะ
มีนะ
เอามาเอาเตารีดเขามาอยู่ นี่นะคะกอบก็กำลัง ล้างไก่ชำแหละไก่นะคะ เพื่อที่จะ ไปขายมื้ออื่นเช้านะคะ แล้วก็ออเดอร์ที่พี่ๆให้ใส่บาตรให้นะคะ แล้วก็ แจกทำบุญแจกด้วยนะคะ โอ้ยใครที่แบบ พี่ๆคนไหนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเหมาหรือยังไงก็ตามนะคะ ก็ขอให้ บุญหรือน้ำใจที่พี่ๆให้แบงก์กับก๊อฟนะคะ หรือให้คนอื่นด้วยนะคะ ที่แบงก์เอาไปให้คนอื่นเป็นสะพานบุญนะคะ ก็ขอให้ กลับไปหาพี่ๆร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอให้แบบ เงินทองไหลมาเทมาให้แบงค์เท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนไปสิบเท่าร้อยเท่าเลยนะคะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยเด้อ <coughs> ขอให้มันๆกันทุกคนนะคะเด้อ พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ แต่วันที่หนึ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็ปหมักไก่นะคะ เพิ่นยังบ่ได้นอนเด้อ อันนี้ก็น้ำจิ้มที่แพ็คไว้นะคะ เอาไว้พรุ่งนี้นะคะ สำหรับขายพรุ่งนี้ อันนี้เดี๋ยวเมียนกระเป๋าเงินให้เพิ่นก่อนนะคะ นี่ก็ของเขานะคะ ก็ ห้องเราก็จะรกหน่อยๆ อันนี้ถึงยาค่ะเลยกิน ยาฟ้าทลายโจรเลยนะคะ ปกติไปสีกินคู่มือ นี่นะคะ ฟ้าทลายโจร ไอ้ผ้าม่านก็ว่ามีต้องใส่ผ้านี่ปิดเอา นี่นะคะ เขาเคยกินสามมื้อสามเม็ด หลังกินข้าว กินกันไว้ค่ะ เพื่อเป็นยังมากค่ะ จะได้ปลอดภัยเนาะ ห้องก็รกหน่อยๆ ที่นอนก็เอาฟูกมาแต่เฮือน มันห้องเป็นเสียงเพลงเลยเนาะเธอ กบกะห้องเป็นเสียงเพลงค่ะ แค่นี้นะ เดี๋ยวมันสิกินยาอะไรกะ สินอนหนีป้าเพิ่นก่อนนะคะ เพราะว่า แบ่ง ปวดหัวแห้งๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แบงก์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเด้อ เพราะว่า พวกเราก็ยัง ต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่า มื้ออื่นเนาะสามสิบเอ็ดแล้ว ค่าห้องก็มาแล้ว ค่างวดรถก็มา มาถูกค่าค่ะ ชีวิตมีค่ามากเลยค่ะ สิ้นเดือน ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณแม่ๆพ่อๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมแบงค์กับกอฟนะคะ และก็ ห้ามแม่ๆห้ามแม่ๆทุกคนนะคะ ทิ้งก๊อฟไปไหนนะคะ ต้อง ดูไลฟ์สดและก็ให้กำลังใจก๊อฟด้วยนะคะ เพราะว่า ก๊อฟก็จะไม่ค่อยได้คุยด้วยนะคะ เพราะว่าก๊อฟใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ในการไลฟ์สด อาจจะไม่ได้ตอบหรือปิดเสียงก็เพราะว่าเพลงเข้านะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษแม่ๆไว้ก่อนนะคะ แบงก์ก็ อาจจะพิมพ์เข้าไปอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะได้พิมพ์เข้าไปไม่เยอะเพราะเริ่มงานนะเริ่มหนักขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มต้องรับผิดชอบเยอะแล้วนะคะ ยังไงก็ อยากให้แม่ๆเอ็นดูเราทั้งคู่ด้วยนะคะ ห้ามทิ้งเราไปไหนนะคะ ต้องอยู่ให้กำลังใจเราทั้งคู่ด้วยนะคะ ส่งเราให้ถึงฝั่งนะคะ เรายังไม่ถึงฝั่งนะคะ ยังไงก็อยากให้แม่ๆทุกท่าน พ่อๆทุกคนเลยนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ห้ามทิ้งนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลย อันนี้คือคำสั่งเลยนะคะ ห้ามทิ้งไปไหนนะคะ ต้องอยู่ให้กำลังใจเขาก่อนนะคะ เพราะว่าขายของคนเดียวนะคะ เข้าให้แม่ๆเข้ามาดูทุกไลฟ์ด้วยนะคะ ยังไงก็ ก๊อฟก็จะพยายามให้ก๊อฟทำคลิปบ่อยๆนะคะ ให้แม่ๆได้ดูด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะคะ คืนนี้ก็ฝันดีนะคะสิ่งนี้คลิปคลิปสุดท้ายแล้วเนาะของคืนนี้ก็ฝันฝันดีนะคะ ฝันหาเลขตัวเด็ดๆด้วยเด้อ เอามาฝากกันด้วยนะคะ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ